ประวัติการซ่อมมีอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ มีประวัติการซ่อมไหม
ไม่รู้เลย
หนูเซ้งต่อมาจากเขา
เซ้งนานยัง
ได้ไม่กี่วันเองพี่
ไม่กี่วันน่าจะมีเราเลยไม่รู้ประวัติเนาะ
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยล้างแอร์เลย
ล้างแอร์เอาไว้หลังเลยไม่น่าจะใช่อ่ะ
ตอนแรกๆเปิดอะไฟขึ้นสองสักพักนึงมันก็จะกระพริบอะค่ะ
ใช่ครับ 1 2 1 2 1 2 ไม่ร้อนเลย รั่วปะเนี่ย คอมไม่เดินนะครับเดี๋ยวเราจะวัด capa ดูว่ามันเสื่อมไหม ก็ไม่มีอะไรครับเป็นระบบ fixed speed ธรรมดา50ไมโครฟารัด วัดไปเลย ก็50ได้ครับ ลมเดิน เราเช็คตัว capa ครับไม่เสียนะครับ ดูหัวหลักคอมก็ไม่ไหม้นะครับก็ไม่น่าจะเสียนะ มันยังใหม่อยู่เดี๋ยว เราจะเช็คตัว magnetic นะครับว่าทำงานได้ไหม ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ไฟ ข้ามมาเป็น connect ฝั่งนี้เป็นไฟเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็น connect ไฟนะครับเนี่ยไฟเลี้ยงคอม อันนี้ connect ไฟไปเลี้ยงพัดลมนะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็น neutral นะครับ เดี๋ยวนี้ไฟเลี้ยงไปเลี้ยงมอเตอร์พัดลมนะครับเดี๋ยวผมกดดูนะครับ แต่มอเตอร์มันหมุนนะครับ ไฟต้องมา220นี่ครับ230นะครับมอเตอร์หมุนนะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์นะครับอันนี้ neutral เราแช่ไว้เลย แล้วก็เอามือไปแตะที่ไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย แล้วก็กด mag ดูนะครับ นี่ครับไฟไม่ผ่านนะครับ ไฟไม่ผ่าน คือไฟจากนี้นะครับมานี้ไฟไม่มานะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวเนี้ย ขั้วที่2เนี่ยครับตรง magnetic เนี่ยครับ เป็น connect ลงไปก่อนนะครับให้เขาใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าร้านตัดผมนะครับจำเป็นต้องใช้อะครับ ก็ให้เขาใช้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเปลี่ยนให้เขาตัวนี้ กระแส 9.9 น้ำยา ปึ๊บปึ๊บ130กำลังดีดขึ้น